เนื่องจากน้องปุณนะคะ ใกล้จบการศึกษาระดับชั้นอนุบาล 3 แล้วนะคะ ก็จะมีงานแบบเหมือนรับปริญญาของบัณฑิตน้อยเนาะก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรไปยินดีกับบัณฑิตน้อยทั้งหลายดู ก็เลยได้ไอเดียนี้
นี่เลย สั่งมาจาก Shopee นะคะ นั่นก็คือ นี่เลยค่ะ ห่อมาดีมากเลยนะ ขนาดแบบใส่เป็นถุงนี้มา ว้าย คือลูกโป่งค่ะ มันคือลูกโป่งฟอยล์นะคะ ก็คือเราจะใช้ตัวนี้นะปั๊ม อันนี้เป็นลูกโป่งฟอยล์แบบมือถืออะค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าทำไม่ยากเลย ร้านก็จะมีตัวนี้แถมมาให้นะคะ แล้วก็ลูกโป่งเนาะ อันนี้ซื้อมาแบบ แพ็คใหญ่อะค่ะ เดี๋ยวนะเอาอันไหนให้เลย อันนี้แหละ ลายนี้นะคะ น้องหมีหรือน้องหมา น้องหมาค่ะ น้องหมาสีชมพู วิธีการเติมลมนะคะ คุณแม่เห็นตรงนี้กันไหมเอ่ย คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลาย เห็นสีขาวๆไหมคะ นี่เลยค่ะ เราจะสอดเข้าไป เห็นไหม นี้ค่ะ เห็นไหม สีขาวจะอยู่ข้างบนนะคะ ค่อยๆปึ๊บๆเข้าไป มันจะมีช่องของเขา ใจเย็นๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหม หลังจากนั้นมาเริ่มปั๊มกันเลยค่ะ มันก็จะเป็นสูตรนี้นะ ได้แล้ว เอ้ย เนี่ยค่ะ ตรงนี้เขาจะเป็นกาวนะคะ มันก็จะปิดรูพอดีเลย ลมก็จะไม่ออก เห็นไหม น่ารักไหม เป็นไงบ้าง น่ารักไหมคะ เป็นของขวัญที่สามารถเอาไปแบบ งานจบการศึกษาก็ได้เนาะ หรือว่าปาร์ตี้วันเกิด หรือปาร์ตี้นู่นนี่นั่นของเด็กๆก็ได้นะคะ คือในเซตที่ซื้อมาเนี่ยจะมีทั้งหมด 50 ชิ้นนะคะ แล้วก็ตัวปั๊มลมเนี้ยแถมมาก็คือปั๊มมือนี่แหละ เสร็จ ทั้งหมดเนี้ยอยู่ประมาณ 140 กว่าบาทนะคะ จำไม่ได้ แต่เดี๋ยวจะแปะลิงก์ของที่ไปซื้อมานะ อันนี้คือเป็นในประเทศนะคะ คือก่อนซื้อถามเขาก่อนว่าร้านอยู่จีนหรือว่าอยู่ในประเทศ เพราะว่าเราไม่อยากรอนานเนาะ ก็อันนี้คือเป็นร้านที่อยู่ในประเทศส่งเร็วมากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์เนี่ยก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ